Honda Civic อีกแล้วนะครับล็อตนี้ได้มาหลายคันนะครับ 1.8 ตัว E นะครับ ปี 2019 ปี 2019 คันนี้ได้ดิสเบรก4ล้อนะครับ ไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วคันนี้ เป็นตัว E นะ แต่ได้เป็นเบาะผ้า แต่ได้เป็นเบาะผ้าสวยๆเนียนๆเลยนะครับ ราคาค่าตัวแค่ 489,000 บาท รถคันนี้คลีนมาก สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ อยู่ผมเนทอโต้นะครับ จากสปอร์ตซีดานนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ผมซื้อ Civic FC เข้ามา 3 คันนะครับ เป็นตัว E หมดเลย 3 คัน นะครับ อันนี้ก็เป็นคันที่ 2 นะที่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็ Honda Civic FC 1.8 ตัว E แต่คันนี้เป็นปี 19 นะครับ เป็นตัว MC เหมือนกันน้ำมันได้เชนเหมือนกัน นะครับ ราคาค่าตัว 489,000 บาท นะครับ 489,000 บาทนะ รถเลขไมล์ประมาณ 150,000นะ 150,000นะครับ ได้สีเทา นะครับ สวยๆนะ กันชนด้านหน้ามัน minor change ละคันนี้ กันชนด้านหน้ามัน minor change ละนะ ระบบส่องสว่างนะครับ คันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยสีเดิมมากเลยนะ เนียนมากทั้งคัน นะครับ เดิมสนิทเลย นะครับ ดูเงาแสงนะ เมื่อตอนสักพักหนึ่งถ่ายข้างในโดมโอ้โห สีไม่สวยเลย นะครับ ก็เลยต้องเอารถขยับออกมาถ่ายด้านนอก นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนพร้อม daytime นะครับ แล้วก็กันชนนะครับ เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ นะ สวยๆ เดิมๆ 489,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนถึง 8,000 กว่าบาทนะครับ8,000 กว่าบาทถึง 9,000 นะ ได้รถ Honda Civic FC ปี 2019 ไปเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49 นะครับ 4 ปี นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ อันนี้กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้าและไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ที่แก้มข้างตัวรถ แก้มข้างตัวรถนะรัดด้วยยาง Firestone นะครับ ปี 22 คันนี้ล้อแม็กเป็น two-tone นะครับ ได้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้ว ได้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับ นะ คือมันเป็นสปอร์ตซีดานแหละ เอาจริงๆแล้วนะ Honda Civic FC มันเป็นสปอร์ตซีดานนะครับ ที่น่าใช้งานมากๆ เพราะว่าด้วยตัวเครื่องยนต์เองนะครับ เป็น 1.8 iVTEC นะครับ แล้วพี่ดูสีตัวรถนะ ที่ผมแจ้งนะ ตั้งแต่ข้างหน้าไปข้างหลังหรือข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้นะ เงาเดิมฉ่ำทั้งคันเลยนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ คิ้วขอบประตูก็เป็นโครเมียมนะด้านบนนะครับ เป็นโครเมียม นะครับ นะตัวนี้นะครับ ภายในนะจะได้เป็นโทนสีดำแต่คันนี้ได้เบาะหนัง แต่คันนี้ได้เบาะหนัง นะครับ แล้วประตูสวยหมด ประตูสวยหมดเลย นะ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับ Honda Civic FC Honda Civic FC นะครับ 1.8 ตัว E นะครับ นะคันนี้ได้ภายในเบาะหนังนะครับ คันเมื่อก่อนหน้านี้ได้ภายในเบาะผ้า นะครับ นะปุ่ม Push Start มีให้ทุกอย่างมีให้ครบนะพวงมาลัย multifunction นะครับ มี Cruise Control นะครับ นะ จับความเร็วเอ้ยล็อกความเร็วไม่ใช่จับความเร็วล็อกความเร็วนะครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นดิจิตอลอย่างนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 156,777 กิโลนะครับรถตัวนี้เพิ่งซื้อเข้ามานะครับเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ หน้าจอนะตัวนี้ก็แสดงผลตัวกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็ระบบแอร์เนี่ยเป็นออโต้ นะเกียร์เป็นอัตโนมัติ CVT นะครับ เกียร์ก็จะมี P R N D S แล้วก็เกียร์ Low เกียร์ L นั่นเองนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ แล้วโหมดการขับขี่ก็คือ Econ Mode นะที่วางแก้วน้ำนะคอนโซลนะครับ มันสไลด์ได้นะตัวนี้นะครับ แล้วก็มีที่เก็บของด้านล่างอีกนิดหน่อยนะครับ พร้อม USB พร้อม AUX นะครับ แต่ตัวเบาะได้สีดำเอออันนี้เจ้าของเดิมน่าจะทำมา อันนี้เจ้าของเดิมน่าจะทำมาสวยดี นะเพราะมันรับกับตัวคอนโซลนะคอนโซลก็เป็นสีดำตัวเบาะก็เป็นเบาะหนัง นะครับ นะสวยๆนะตัว E ปี19นะครับตัว E ปี19นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ สวยๆกิ๊บๆแบบนี้นะ489,000 บาท นะครับประตูสวยเดิมหมด ประตูนี่สวยเดิมหมด นะครับปิ๊งๆเลย นะครับ ภายในนะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ พวกมือเปิดต่างๆ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ เป็นสีดำทั้งหมด นะครับ ใครที่กำลังมองหาตัว Honda Civic FC นะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ 096 นะครับ 535 5153 096 นะครับ 535 5153 นะรถสวยๆ แบบนี้นะครับ พร้อมส่งมอบเลย นะรถสวยๆ แบบนี้พร้อมส่งมอบเลย นะ096 นะครับ 535 5153 ครับพี่ Civic FC เป็นรถที่นั่งดีมากๆนะครับ นั่งหน้านั่งหลังก็นั่งสบาย นะโครงสร้างเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับเนี่ยทุกอย่างเดิมครบหมด นะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะผ่อนเพียง 8-9 พัน ผ่อนเพียง 8-9 พันนะครับ แต่พี่ได้ขับรถซีดานสปอร์ตอะ Civic FC อะนะฟรีดาวน์นะไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยกันชนด้านหลังแนบสนิทเลย ไฟท้ายนะครับ เป็นแบบว่า เป็นตัวมุมแมลง นะเป็นลายแบบมุมแมลงนิดนึง นะครับ แต่รถสวยรถสวยจริงนะสีสวยด้วย นะคันนี้มาแบบ clean clean เลย clean clean เลยครับ ตัวรถเนี่ยไม่มีกระทบนะครับ ไม่มีเก็บงานสีนะครับ clean มาก นะครับ นะดูดิสีรอบคันสองฝั่งเป็นไงเงาแวบ สวยปิ๊ง นะครับ มีกล้องมองหลังให้นะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง ห้องเก็บสัมภาระก็จะกว้าง กว้างมากๆสำหรับ Honda Civic นะครับ กว้างมากๆนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้ม รถได้ปี 19 ด้วยนะครับ แล้วก็พวกเครื่องมือไม่แรงทุกอย่างครบหมด นะครับ พวกซีลต่างๆนะครับ เดิมครบหมดแบบนี้ นี่ ซีลทางมะพร้าวนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้ นะต้องสวยเดิมขนาดนี้ นะครับเนี่ยรถเดิมๆครับ นะครับ อันนี้คือ Honda Civic FC แล้วก็โครงสร้างอีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านท้ายนะครับ เนี่ยพวกนี้ซีลพวกเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ ทุกอย่างต้องครบ นะครับ สวยๆนะครับ รวมไปถึงตัวน็อตฝาท้ายด้วยนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ บ่งบอกได้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้ฝาท้ายเดิมไม่เคยกระทบแน่นอน นะครับฝาท้ายเดิมไม่เคยกระทบแน่นอนนะครับ พวกนี้เวลาดูเราก็ต้องดูสองฝั่ง ดูสองฝั่ง นะครับความสวยงามทุกอย่างนะ จุดต่างๆนะเดิมไหมนะครับ ดูได้เลยนะครับ พวกเม็ดอาร์คเนี่ยที่ผมแจ้ง นะครับ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับ Honda Civic FC คันนี้นะครับ เป็นรุ่น 1.8 ตัว E นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ นะว่ารถสวยขนาดไหน นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ คือต้องยอมรับว่าตัว Civic FC เนี่ยมันเป็นรถที่นิยมมากๆนะครับ ในกลุ่ม จะวัยรุ่นก็ด้วย หรือว่าจะวัยทำงานก็ด้วย เพราะว่า body มันใหญ่ แล้วมันเป็นรถที่อเนกประสงค์คือจะใช้ขับใกล้ไกลก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,800 cc นะครับ นะก็ต้องบอกว่าดีแหละ สีสวยด้วย นะครับฝากระโปรงเดิมหมดนะครับหัวน็อตเลเบลนะครับ ไม่มีขยับ นะครับ หัวน็อตนะครับเดิมๆแบบนี้เลยน็อตฝากระโปรงกิ๊บๆนะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับ นะพวกกระโหลกทุกอย่างเนี่ยดูได้เลยนะ paint mark ยังอยู่เลยเหลืองๆขาวๆนะครับ แล้วซีลอย่างเดิมนะครับเม็ดอาร์ครอยต่อต่างๆ เดิมหมด นะครับ 1.8 ตัว E ครับพี่คันนี้ นะรถยังว่างอยู่นะครับ หากใครสนใจนะครับ 096 นะครับ 535 5153 นะอันนี้ซีลเดิมนะ ดูดีๆนะ อันนี้ซีลเดิมนะครับ ตัวรถไม่มีกระทบขนาดนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยเนาะ 096 นะครับ 535 5153 ปิดไม่สนิทนะ 096 535 5153 ครับ Honda Civic FC ครับ